สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่ารูปภาพแบบไหนที่สามารถ จะขายได้ดีใน Shutterstock นะคะ อันดับแรกนะคะ พอเราเข้ามาในเว็บ Shutterstock นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่า เราจะดูเป็นภาพถ่ายทั้งหมดนะคะ เป็นเวกเตอร์ เป็นภาพประกอบ เป็นบทความวิดีโอหรือเพลงนะคะ แล้วก็ให้เราสามารถที่จะ ใส่ keyword นะคะ สิ่งที่เราสนใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายธรรมชาตินะคะ เราก็อาจจะเขียนคำว่าธรรมชาติเข้าไป ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพทั้งหมดเนี่ย ก็คืออันไหนที่ได้มาอยู่หน้าแรกนะคะ จะเป็นรายการที่ขายดีนะคะ เป็นรายการที่ มีคนซื้อเยอะได้รับความนิยมนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะ มาดูเป็นไอเดียว่าถ้าเกิดเราจะถ่ายภาพธรรมชาติ เราควรที่จะถ่ายประมาณแนวไหนนะคะ คือดูของเขาเป็นไอเดียนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสายแนวธรรมชาตินะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นรูปภาพที่ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพถ่ายเราก็มาเลือกตรงภาพถ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นภาพถ่ายธรรมชาติแบบไหนที่ขายดีนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราจะดูว่า ไอ้ตัวสัมพันธ์กันมากที่สุดเนี่ย คือเขาจะเรียงลำดับจากตัวที่ขายดีนะคะ แต่ถ้าเนื้อหาใหม่เนี่ย เขาจะเรียงจาก รายการที่คนเขาเพิ่งอัปโหลดใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะ มันก็จะเป็นรายการที่ คนที่เป็นเจ้าของภาพเพิ่งอัปโหลดใหม่ด้วย keyword คำว่าธรรมชาตินะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาดูได้ว่ารูปภาพที่เราสนใจเป็นแนวไหนนะคะ แล้วเรามาดูเป็นไอเดียว่าแบบไหนที่เขาขายได้ดีนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลื่อนมาดูตามหมวดหมู่ก็ได้ค่ะ เวลาเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราสามารถที่จะเลือกเข้าไปคลิกในตรงภาพก็ได้ หรือถ้าเราสนใจชอบทำในรูปแบบวิดีโอ เราก็จะคลิกไปในรูปแบบวิดีโอก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบทความนะคะ แล้วคราวนี้เวลาเราเลื่อนลงมาค่ะ เขาก็จะมี ให้เราดูนะคะ การค้นหาภาพสต็อกอันดับสูงสุด อย่างตรงเนี้ย ที่ได้อันดับ1ก็คือ Thanksgiving นะคะ แล้วรองลงมาก็คือเป็นคริสต์มาสเนี่ยค่ะ Greeting New Year หิมะ คือถ้าเกิดว่าเราทำตามหัวข้อนี้นะคะ เราก็อาจจะได้มีโอกาส ที่ลูกค้าเขาสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สมมุติว่าเรามาดูตรง Travel นะคะ นี้นะคะ Travel เราก็สามารถที่จะมาดูได้ว่า ในกรณีที่คนชอบท่องเที่ยวนะคะ เขาถ่ายรูปแบบไหนถึงจะมีคนซื้อนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเข้ามาดูไอเดียได้นะคะ แล้วทั้งหมดแล้วเนี่ย จะมีเทคนิคอยู่ 5 ข้อด้วยกันที่จะทำให้ภาพของเราขายได้ดีนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือรูปภาพเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารเนื้อหาได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็อันดับที่2ค่ะ รูปภาพเนี่ยมีความแปลกใหม่ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูภาพของเขาแล้วเอามาทำตามเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดเราดูของเขาเป็นไอเดีย แล้วเรามีใส่ความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไป แล้ว ลูกค้าเขาชอบ โอกาสที่จะขายได้มันก็มากขึ้นนะคะ ข้อที่3ค่ะ ให้เรามาพิจารณาว่าคือผู้ซื้อหรือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเอารูปของเราไปใช้งานต่อได้ไหมนะคะ โดยมากเนี่ย ก็คือจะเป็นข้อที่4 เขาจะเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ เชิงพาณิชย์ในที่นี้เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาเอารูปของเราอะค่ะไปใส่ในบล็อกนะคะ หรือว่าในโพสต์ หรือในเว็บไซต์ใน ที่เอาไปในเชิงธุรกิจ โดยมากคนที่มาซื้อภาพใน Shutterstock จะไม่ได้ซื้อแล้วเอาไปปริ้นแล้วแปะข้างฝาผนังนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรามาลองพิจารณาดูด้วยว่า ความสนใจของเรานะคะ เราควรที่จะทำภาพแบบไหน แล้วลูกค้าจะเอาไปใช้ต่อแบบไหนได้ในเชิงพาณิชย์นะคะ หรือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า ใครที่เป็นสายมู ก็จะมีความเชื่อว่าจะต้องเอารูปเงิน หรือว่ารูปทองมาเป็นในส่วนของ ภาพหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ ถ้าเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นรูปภาพเกี่ยวกับเงินนะ แล้วกลุ่มลูกค้าก็คือเป็นสายมูแบบนี้ เราก็อาจจะมีการ จัดวางยังไงให้มันดูน่าสนใจเพื่อที่ว่าลูกค้าจะเอารูปของเราไปแปะไว้อยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถือแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ คือคุณภาพของไฟล์จะต้อง อย่างต่ำ 4 ล้านพิกเซลนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเทคนิค 5 ข้อนะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถ ขายภาพใน Shutterstock ได้ เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยอยากให้ทุกคนเตรียมภาพก่อนนะคะ ว่าเราจะทำภาพแบบไหนดีนะคะ เป็นสไตล์ไหนดี เรามาทำการบ้านตรงนี้กันก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ